สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเสียกรุงศรีอยุธยานะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็การกู้เอกราชนะครับ นักเรียนทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่ากรุงศรีอยุธยาของเรานั้นนะครับ สามารถดำรงนะครับ อยู่เป็นราชธานีนะครับ ได้ยาวนานที่สุดนะครับ ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับ ทีนี้นะครับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็ มีสาเหตุนะครับ หลายๆสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความ แตกสามัคคีนะครับของ คนในกรุงศรีอยุธยาเองนะครับ หรือว่ามีไส้ศึกนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับครูเนี่ยนะครับก็ได้ไปเจอคลิปใน YouTube นะครับ เป็นคลิปดีๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งแล้วก็นะครับเป็นการกู้เอกราชนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปรับชมไปกันเลยนะครับ เชิญครับ
ครับก็สวัสดีนะครับอีกครั้งนะครับ สำหรับนะครับการเสื่อมอำนาจของอาณาจักรอยุธยานั้นนะครับ ต้องย้อนกลับไปนะครับอาณาจักรอยุธยานะครับเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีอิทธิพลนะครับครอบคลุมบริเวณเส้นทางการค้าโดยมีความเจริญรุ่งเรืองถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีในการเป็นราชธานี เริ่มตั้งแต่นะครับพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาเมืองขึ้นในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปีพศสองพันสามร้อยสิบ ซึ่งระหว่างการเป็นราชธานีนั้นก็มีการสูญเสียเอกราชไปด้วยกันทั้งหมดสองครั้งซึ่งก่อนจะกล่าวถึงการสูญเสียเอกราชทั้งสองครั้งนั้นนะครับซึ่งเป็นการเสื่อมอำนาจของอาณาจักรอยุธยานะครับก็มีเหตุการณ์ครั้งสำคัญนะครับที่นำไปสู่การสูญเสียเอกราชครั้งที่หนึ่งอย่างสงครามช้างเผือก ที่เกิดขึ้นในระหว่างปีพศสองพันหนึ่งร้อยหก จนถึงปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ด สำหรับการสูญเสียเอกราชทั้งสองครั้งนะครับในครั้งที่หนึ่งนะครับเกิดขึ้นในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง และก็มีการกอบกู้เอกราชนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และครั้งที่สองนะครับเกิดขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ พร้อมกับการสิ้นสุดนะครับความเป็นราชธานีแห่งที่สองที่ถือว่ามีคนไทยปกครองอย่างกรุงศรีอยุธยา สำหรับนะครับทั้งสองครั้งนะครับที่มีการสูญเสียเอกราชในครั้งนี้นะครับก็เป็นการสูญเสียเอกราชให้กับอาณาจักรเพื่อนบ้านนะครับอย่างอาณาจักรพม่านะครับซึ่งเป็นอาณาจักรที่อยู่ใกล้เคียงกับอาณาจักรอยุธยานั่นเอง สาเหตุของการเสียกรุงศรีอยุธยานะครับ โดยสาเหตุของการเสียกรุงศรีอยุธยานะครับอาจมาจากหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ เช่น พระเจ้าบุเรงนองนะครับ ต้องการขยายอาณาจักร ขอบเขตของพม่านะครับ ให้มีความกว้างใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
มีหรือที่เราจะไม่เด็ดอโยธยามาก่อน ที่คนอื่นจะเด็ดไปครอง
พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองได้ยกทัพใหญ่เป็นเจ็ดกองทัพรวมพลได้ประมาณห้าแสน
หรือนะครับอย่างสาเหตุอย่างที่สองนะครับก็คือความขัดแย้งและก็ความแตกสามัคคีภายในอาณาจักรอยุธยานะครับ ระหว่างพระมหาจักรพรรดิและพระมหาธรรมราชานะครับ ซึ่งเชื่อว่านะครับพระมหาธรรมราชาเนี่ยนะครับมีใจเข้าข้างนะครับฝ่ายพม่าตั้งแต่คราสงครามช้างเผือกนะครับที่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งนะครับ พญาจักรีนะครับที่อาสามาเป็นไส้ศึกให้กับพม่านะครับในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง
จะเข้าปลายวสันต์ ก็ยังเหยียบเกาะอโยธยาไม่ได้
นี่หากเข้าฤดูน้ำหลาก ซึ่งก็อีกไม่ช้าไม่นาน
พระเจ้าหงสาวดีพยายาม
เราคงต้องถอนตัวกลับหงสา
เราดูเบาทั้งหมด
ตีกรุงศรีอยุธยาก็ตีไม่ได้
ประมาทว่าเยาวชนสา
พระเจ้าหงสาวดี
ได้
จึงส่งพระยาจักรีซึ่งถูกนำตัวไปหงสาวดีพร้อมกับพระราเมศวรคราวสงครามช้างเผือก
อุบายของข้าก็คือ พระพุทธเจ้าจะทำทีเสแสร้งหนีจากพม่ารามัน เข้าไปเป็นไส้ศึกในอโยธยา พระมหินก็คงจะมีคลางแคงสงสัย
การรักษาพระนครอ่อนแอและส่งสัญญาณให้พม่าเข้าโจมตีพร้อมกันทุกด้าน
ซึ่งจากเหตุผลดังกล่าวนะครับทำให้พม่านะครับเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาไว้ได้ แต่จากที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะครับ ทัพของพม่าเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการตั้งทัพนะครับทั้งหมด เก้า เดือน ในการล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ โดยระหว่างที่มีการล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้นั้นนะครับ ก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น อย่างเช่น การสวรรคตของพระมหาจักรพรรดิกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา จนทำให้นะครับลูกของพระองค์อย่างพระมหินทราธิราชนะครับต้องขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์และก็บัญชาการรบในช่วงระยะเวลาที่พม่านะครับยกทัพเข้าประชิดกรุงศรีอยุธยา
ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จสวรรคต สม
หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะครับ อยุธยาเนี่ยต้องตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับ โดยพระเจ้าบุเรงนองนั้นนะครับ ได้มีการแต่งตั้งให้พระมหาธรรมราชาธิราชนะครับ ก็คือพ่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ขึ้นนะครับเป็นกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา พระองค์ก็สถาปนาราชวงศ์สุโขทัยขึ้นครับ ซึ่งในขณะที่พระองค์นะครับเป็นผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยานั้นนะครับ อยุธยาในเวลานี้นะครับ ก็ตกอยู่เป็นเมืองขึ้น ของประเทศพม่านะครับ พระนเรศวรนะครับ ที่ถูก จับไปเป็นตัวประกันนะครับ ในครั้งคราศึกสงครามช้างเผือกนะครับ ตั้งแต่ปีพศ สอง พันหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ พระองค์เนี่ยก็ไปอยู่ที่ประเทศพม่านะครับ อยู่ที่กรุงหงสาวดีนะครับ แปด ปี และนะฮะหลังจากที่พ่อพระองค์นะครับขึ้นเป็นกษัตริย์กรุงศรีอยุธยานะครับ พระองค์ก็หลบหนีออกจากพม่านะครับ โดยกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่งระหว่างการอยู่ที่ประเทศพม่านั้นนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญนะครับ อย่างเช่นนะครับ การชนไก่นะครับที่มีการพนันนะครับ ขันต่อเพื่อชิงบ้านเมืองเป็นต้น
ก่อนจะได้รับอิสรภาพมันก็ต้องสู้
ตราบใดที่ไม่สู้ ไก่เชลยก็จะต้องเป็นเชลยตลอดไป
สู้เท่านั้นคือทางที่จะได้มาซึ่งอิสรภาพ
สิบห้าปี ที่อโยธยาต้องตกเป็นเมืองขึ้นหงสา สิบห้าปี ที่ต้องทนถูกบีบบังคับริดรอนอิสรภาพและความเป็นไทย สิบห้าปี ที่ต้องก้มหน้าคอยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่หงสาสั่งมา บัดนี้ ได้เวลาที่อโยธยาจะประกาศเอกราชและเรียกคืนความเป็นไทยแล้ว แม้ว่าจะต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและชีวิตก็ต้องยอม
และหลังจากที่ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่ สิบห้า ปีนั้นนะครับ การกอบกู้เอกราชนะครับ ก็เกิดขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ หลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองนะครับ สวรรคตได้เพียง สาม ปี คำถามนะครับ เมื่อพระเจ้าบุเรงนองนะครับ สวรรคตลงนะครับ เมื่อหงสาวดีไร้พระเจ้าบุเรงนองนะครับ บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพระเจ้าบุเรงนองผู้นี้นะครับ ได้รับสมญานามว่าผู้ชนะสิบทิศนะครับ ในตอนที่พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์พม่านั้นนะครับได้มีการตีเอาอาณาจักรเล็กอาณาจักรน้อยนะครับ มาอยู่ไว้ภายใต้การปกครองของพระองค์ แต่หลังจากที่พระองค์สวรรคตไปแล้วนะครับ ลูกของพระองค์อย่างพระเจ้านันทบุเรงนะครับ ขึ้นปกครองต่อ บ้านเมืองต่างๆนะครับ ก็พยายามแข็งข้อนะครับ คิดตั้งตนแยกตัวออกนะครับ เป็นอิสระโดยไม่ขึ้นตรงต่อหงสาวดี ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็นำมาซึ่งนะครับ การกอบกู้เอกราชนะครับสำหรับการกอบกู้เอกราชครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับ เกิดขึ้นในสมัยของพระเจ้านันทบุเรง โดยเหตุการณ์นั้นต้องย้อนกลับไปนะครับ คือพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยขอให้อยุธยานะครับ ไปช่วยรบนะครับ กับเมืองคังที่ตั้งตัวแข็งเมืองในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โดยในการทำศึกสงครามครั้งนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเสมือนการแสดงความสามารถขององค์สมเด็จพระนเรศวรในการวางกลศึกเนื่องจากทัพของมอญและก็ทัพของพม่าที่นำโดยมังกยอชวาไม่สามารถเข้าตีเมืองคังได้สำเร็จ แต่ทัพของพระองค์ดำหรือพระนเรศวรครับสามารถทำการสำเร็จได้ จึงสร้างความหวาดระแวงนะครับให้กับพม่าเป็นอย่างมาก โดยเมืองคังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับสันนิษฐานว่าอยู่บริเวณเมือง ตองยีนะครับ หรือ ตองจีนะครับ ซึ่งอยู่ในรัฐฉานของประเทศพม่า ซึ่งคำว่าตองนะครับ แปลว่าภูเขานะครับ ส่วนจีหรือยีนี้นะครับ แปลว่าใหญ่ ซึ่งก็ตรงกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ครับ ที่ต้องอาศัยนะครับความสามารถในการโจมตี เพราะเมืองคังในประวัติศาสตร์นี้นะครับ ตั้งอยู่บนที่สูงนะครับ บนภูเขาสูงนั่นเอง หรืออย่างเหตุการณ์ต่อมานะครับ ก็คือการที่พม่านะครับ เสร็จศึกจากเมืองคังนะครับ พม่าเนี่ยก็จะยกทัพไปตีเมืองอังวะ และทัพของพระนเรศวรนะครับ ก็ยกไปช่วยไม่ทันเวลา จึงทำให้มังกยอชวานะครับ คิดวางแผนนะครับ ลอบฆ่าพระนเรศวร โดยการส่งพญาเกียรติกับพญารามทหารชาวมอญนะครับ ไปลอบปลงพระชน แต่แผนการนี้นะครับต้องล้มเหลวลงนะครับ โดยทั้งคู่เนี่ยเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันกับพระนเรศวร นั่นก็คือลูกศิษย์ของมหาเถรคันช่องนะครับ ซึ่งมหาเถรคันช่องผู้นี้นะครับ ต่อมาตอนหลังเนี่ยก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแก้ว หรือปัจจุบันก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ต่อมาจึงนำไปสู่เหตุการณ์นะครับ การประกาศอิสรภาพณเมืองแคลงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประกาศอิสรภาพนะครับของสมเด็จพระนเรศวรณเมืองแคลงนะครับ พระองค์เนี่ยก็จัดทัพนะครับจะไปตีกรุงหงสาวดีนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยกรุงหงสาวดีนะครับ ก็ติดศึกกับเมืองอังวะอยู่ แต่การจัดทัพไปครั้งนี้นะครับ เมื่อยกไปถึงนะครับ ก็ต้องพบกับนะครับทัพของพม่านะครับ ทัพของพม่านั้นนะครับ ก็เสร็จศึกจากเมืองอังวะพอดี ดังนั้นนะครับ การที่จะไปตีกรุงหงสาวดีในครั้งนี้นะครับ จึงทำได้เพียงเป็นการกวาดต้อนนะครับ คนไทยกลับมาบ้านเกิด และก็เป็นที่มานะครับของพระแสงปืนต้นนะครับ ข้ามแม่น้ำสโตนนะครับ ที่สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ใช้ปืนลำกล้องยาวนะครับ ยิงไปถูกสุรกัมมานะครับ นายทัพของพม่านะครับ ตายคาคอช้าง ระหว่างตามทัพของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ข้ามฝั่งแม่น้ำสโตงนั่นเอง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปนะครับ พอถึงปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็เกิดการทำศึกยุทธหัตถีขึ้น ซึ่งศึกยุทธหัตถีครั้งนี้นะครับ เป็นสงครามระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ กับมังสามเกียรติหรือมังกยอชวา มหาอุปราชชาวพม่านั่นเอง โดยเกิดขึ้นนะครับในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยที่สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ทรงช้างที่มีชื่อว่าเจ้าพระยาชัยยานุภาพ ซึ่งต่อมาภายหลังชนะศึกในครั้งนี้ ช้างตัวนี้มีนามว่าเจ้าพระยาปราบหงสาวดี ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็นับได้ว่านะครับไม่มีกองทัพใดนะครับ กล้าย่ำกายเข้ามาติด ตีกรุงศรีอยุธยาอีกเป็นระยะเวลายาวนาน จนกระทั่งเข้าสู่ยุคทองของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
น้องดาวพญา อาเบเจ้า ยัดเดบาดาเล ทรัตตามูย้อย
ครับก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับคลิปการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ดีมากเลยนะครับคลิปนี้นะครับ ทีนี้นะครับในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็การกู้เอกราชเนี่ยนะครับ ถามว่านะครับเมื่อกี้ที่เราดูในคลิปเนี่ยนะครับนักเรียนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะครับมันมันเกิดจากอะไรครับนักเรียนอ่า มันเป็นความขัดแย้งนะครับระหว่างอาณาจักรพม่ากับอาณาจักรอยุธยานะครับ ซึ่งนะครับ พระเจ้าบุเรงนองนะครับก็คือ กษัตริย์นะครับของพม่าเนี่ยต้องการได้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับเป็น เมืองประเทศราชนะครับจึงอาจถือได้ว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากการทำสงครามช้างเผือกนะครับในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก นะครับก็มันก่อนที่จะเสียกรุงนะครับเพราะว่าในคลิปเมื่อกี้นะครับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งของเรานั้นนะครับเราเสียกรุงศรีอยุธยานะครับตอนพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับก็ก่อนหน้านั้นประมาณหกปีนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ ก็ ตอนสงครามช้างเผือกในปี สองพันหนึ่งร้อยหก เนี่ยนะครับก็ได้มาตีกรุงศรีอยุธยานะครับหรือว่าทรงตีกรุงศรีอยุธยานะครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับความขัดแย้งแล้วก็มันจะมีความขัดแย้งนะครับภายในกรุงศรีอยุธยาด้วยนะครับระหว่าง สมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับกับเจ้าเมืองพิษณุโลกนะครับแล้วก็พระมหาธรรมราชานะครับซึ่งมีพระทัยนะครับฝักใฝ่พม่านะก็ได้นำไปสู่ เรียกได้ว่ามันเป็นความพินาศของกรุงศรีอยุธยานะครับก็คือเสียกรุงนั่นเองนะครับเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะครับในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับทีนี้ทีนี้ สิบห้า ปีต่อมานะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะ กอบกู้เอกราชนะครับกลับมาเป็นกรุงศรีอยุธยาได้อีกนะครับตอนพุทธศักราช สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับตอนนั้นใครเป็นคนกู้เอกราชครับ การเสียกรุงศรีอยุธยาใครครับ อ่าเยี่ยมมากเลยนะครับนักเรียนนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็ได้เรียกได้ว่านะครับเป็นคนที่กู้เอกราชนะครับในการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับก็ได้ ประกาศอิสรภาพนะครับ ให้กับ อาณาจักรอยุธยานะครับในเวลาสิบห้าปีต่อมานะครับก็เรียกได้ว่าได้ทรงหลั่งทักษิโณทกนะครับให้ตกเหนือแผ่นดินนะครับคำว่าทักษิโณทกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการให้ทานการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับผู้เสียชีวิตนะครับหรือที่เราเรียกกัน ง่ายๆว่าการกรวดน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนนะกลับไปทบทวนนะครับบทเรียนด้วยนะครับกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะครับแล้วก็การบ้านนะครับอยู่ใน Google Classroom นะครับก็อย่าลืมเข้าไปทำแล้วก็ส่งกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะโควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับโอไมครอนใช่ไหมนะครับก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ